ก็สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะก็นะวันนี้วันพระนะคะ ก็เลยมาจัดรายการนะคะหลังจากที่หายไปนานเลยเนาะอันนี้เหมียวก็ไม่ไม่ได้เอาคอมมานะก็เลยแบบ ยากหน่อยเอาโทรศัพท์เนาะจะไลฟ์สดก็เอ๊ยยังไงดี เดี๋ยวไม่มีภาพประกอบนะคะ ก็เลยโอเคทำคลิปแล้วกันนะคะทำคลิปรายการเนาะเหมียวนะคะ ก็ วันนี้วันพระเนาะก็อย่าลืมนะคะ ตามสเต็ปเนาะอีการ์ดที่ได้ส่งเข้าไปในไลน์นะคะก็คือวันพระนะคะก็อย่าลืมเข้าวัดทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิกันนะคะก็ตั้งเป้าเนาะหลายๆคนก็ นั่งวันละสิบห้านาทีให้ได้ก่อนนะคะบางคนก็นั่งสามสิบนาทีให้ได้ก่อนบางคนก็สองชั่วโมงนะคะ <laughs> ให้ได้ก่อนนั่นนั่นเองนะคะก็ลองเอาเอ่อตั้งเป้าการทำความดีกันดูนะคะ <laughs> เนาะวันนี้นะคะก็มานะคะแจ้งข่าวเนาะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็นะคะเพื่อเติมเต็มอาคารที่พักเนาะ เจ้าหน้าที่นะคะหรืออาคารบูชาธรรมคุณยายอาจารย์หนึ่งร้อยสิบสามปีนะคะก็คือมีช่างเนาะเข้ามาติดตั้ง สองวันเสร็จนะคะ <laughs> สองวันเสร็จแต่เขาก็คงไปประกอบที่ บริษัทเขานานอยู่นะคะแล้วก็มาประกอบที่ศูนย์นนท์สองวันนะคะแล้วก็ อะไรนะอินทีเรียภายในอีกเกือบ หกเจ็ดวันนะคะก็ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในบุญนะคะตอนนี้เราก็นะคะงบประมาณนะคะ <laughs> ยังยังไม่เพียงพอนะคะเราก็จะทอดผ้าป่ากันต่อไปนะคะสำหรับประธานผ้าป่าในเดือนนี้นะคะก็คือนี่เลยนะคะ ท่านด็อกเตอร์นะคะอ่านก่อนนะคะท่านด็อกเตอร์สมศรีเต็มอนุภาพกุลนะคะและคุณอาภาพรขำยังนะคะสาธุนะคะพรุ่งนี้ก็เจอกันนะคะพิธีทอดผ้าป่านะคะ สร้างอาคารนะคะเติมเต็มอาคารครั้งที่เก้าสิบห้านะคะก็พิธีก็เริ่มตั้งแต่สิบนาฬิกานะคะสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ นำกล่าวภัตตาหารเป็นสังฆทานแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลร่วมกันนะคะแล้วก็ เที่ยง สี่สิบห้านะคะเราก็จะมี เปิดสื่อนะคะเปิดสื่อประมวลภาพให้ญาติโยมได้ชมกันนะคะ อาจจะเป็นประมวลบุญต่างๆนะคะกิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำกันในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็บ่ายโมงตรงก็เป็นพิธีทอดผ้าป่านะคะก็จะเดินริ้วขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีนะคะ นำโดยประธานนะคะก็คือดรสมศรีเต็มอนุภาพกูลนะคะแล้วก็คุณอาภาพรขำยางและประธานนำกล่าวอีกสี่ท่านนะคะได้แก่ใครบ้างนะเอ่อเอ่อ กัลยาณมิตรกุลชาเจริญดำรงเกียรติกัลยาณมิตร ณัฐกมลจูรัตน์นะคะ คุณคุณครูยุ้ยนะคะจันทิมาแพนไทยสงฆ์แล้วก็คุณครูฝ้าย ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้นะ <laughs> ช่วยช่วยช่วยเขียนมาหน่อยนะคะผู้ประสานงานช่วยเขียนมาหน่อยเนื่องจากเราไม่ได้เจอกันนานนะคะแล้วก็ จำแต่ชื่อเล่น <laughs> ขอไปจริงๆนะคะ เอ่อครูยุ้ยกับ ครูฝ้ายนะคะเนาะเอ่อก็มารวมตัวกันนะคะ เป็น ประธาน <laughs> เป็นประธานเป็นรองประธานด้วยนะคะในทอดผ้าป่าครั้งนี้นะคะก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะคะเจอกันนะคะพรุ่งนี้นะคะ <laughs> ที่ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรีเนาะเดี๋ยวก็ได้ส่งอีการ์ดอะไรเนาะคะแล้วมี กิจกรรมพิเศษนะคะพิธีพิเศษนั่นก็คือมีพิธีช่วงท้ายนะคะร่วมพิธีโปรยหินถนนเส้นใหม่ซึ่งจะเป็นถนนเส้นไหนนั้นนะคะเราก็จะมาติดตามรู้กันในวันพรุ่งนี้เลยนะคะเดี๋ยวพระอาจารย์กล้าจะเฉลยนะคะเราทุกคนก็จะได้รับ หินรัตนชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะไปโปรยช่วงหลังเสร็จพิธีนั่นเองนะคะเนาะ <laughs> มีอะไรอีกนะมีอะไรอีก มีอะไรอีก ก็ประมาณนี้อ่ะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับ ท่านเจ้าภาพนะคะออกร้านโรงทานเนาะภัตตาหารแด่ พระภิกษุสงฆ์นะคะแล้วก็ออกร้านโรงทานให้กับญาติโยมผู้มีบุญที่มาร่วมทอดผ้าป่าครั้งที่เก้าสิบห้านะคะก็ได้แก่เนาะหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแยกบางพูนะคะโดยพี่น้อยและหมู่คณะนะคะสาธุร้านน้ำมะพร้าวและฝรั่งสดปลอดสารพิษออร์แกนิกโดยอาจารย์กุลชาและครอบครัวเจริญดำรงเกียรตินะคะสาธุร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนโดยคุณพัชนีและคณะญาตินะคะสาธุร้านน้ำอัดแก๊สแสนปลื้มโดยครอบครัวทวีสุขนะคะเฮียพรชัย คุณสวนีสุรรัตน์รังสีนะคะ ร้านไข่พะโล้หนึ่งล้านโดยคุณสวนีหนึ่งล้านโดยคุณสวนี สุรรัตน์รังสีนั่นเองสาธุนะคะร้านผลไม้ตามฤดูกาลโดยพี่ลิต้านะคะผู้กองรัตนมณีอ่อนเกิดนะคะสาธุ ร้านเต้าหู้ทอดโดยเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดสามย่านหกสาขามูลนิธิโพธิวรรณาและคุณธีรุตจิระพัชรเวชนะคะสาธุร้านขนมกล้วยฟักทองกวนนะคะและปานะชานมสดนะคะชาไทยนมสดนะคะ โดยคุณบุภาสกุลวัฒนาชัยและกลุ่มบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นะคะสาธุร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคามโดยศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรีนะคะสาธุร้านลูกชิ้นทอดแสนปลื้มโดยหลวงพี่แอลศูนย์เจ็ดสองนะคะสาธุนะคะท่านใดต้องการที่จะออกร้านโรงทานเพิ่มเติมนะคะเพื่อเป็นมหาทานบารมีเนาะแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะแล้วก็ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมกัน ทอดผ้าป่าที่ศูนย์นนท์นะคะก็เรียนเชิญแจ้งมาได้นะคะแจ้งพี่ตายมาได้นะคะแจ้งใครก็ได้นะคะในศูนย์นนท์นะคะแจ้งพระอาจารย์นะคะแจ้งเหมียวมาได้ ทางไลน์ได้เลยนะคะ ก็จะได้มา ร่วมให้ทานนะคะ ญาติโยมผู้มาร่วมงานก็รับทานด้วยนะคะสาธุ ประมาณนี้นะคะ แล้วค่ะ วันนี้วันพระนะคะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ ท่านเจ้าภาพภัตตาหารนะคะเออตั้งแต่ย้อนหลังหนึ่งวันนะ <laughs> ย้อนหลังหนึ่งวันเลยนะวันพฤหัสบดีนะคะก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทีมลูกพระธรรมบางบัวทองนะคะมากันครบทีมครบสูตรนะคะแล้วก็พอถวายภัตตาหารเสร็จนะคะก็ไปเนาะเอ่อเยี่ยมนะคะคณะญาติธรรมนะคะผู้มีบุญของเรานั่นก็คือพี่ไนท์เนาะพี่ไนท์พันนิพาแซ่เตียวนะคะก็ได้เนาะ ป่วยกระทันหันนะคะญาติโยมนะคะของศูนย์นนท์ก็ รวมใจกันนะ ไปเยี่ยมถึงที่บ้านเลยนะคะนี่นี่เลยนะคะตัวอย่างภาพทางไหนดีนะ <laughs> นั่นแหละนะคะก็ เอาบุญพูนมาฝากนะคะขอให้พี่ไนท์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะก็ happy birthday ไปแล้วเนาะ <laughs> happy birthday ไปแล้วเดือนนี้มีคนเกิดหลายคนเลยเนาะ ทั้งประธานของเราทั้งสองด้วยนะคะประธานทอดผ้าป่าทั้งสองท่านก็เป็นสหวาระเดือนเกิดในเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พี่ปีด้วยนะคะณัฐกมลจุรัตน์นะคะก็ เอาบุญทุนมาฝากพี่ปีนะเห็นว่าพี่ปีก็ป่วยอยู่เหมือนกัน เยี่ยมกันแล้วเช่นกันนะคะก็ส่ง กระเช้านะคะเยี่ยมไข้โดยพระอาจารย์กล้าไปแล้วนะคะแล้วก็ ส่งบุญไปให้นะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยุขายยืนยาวนะคะหวังว่าพรุ่งนี้พี่ปีเนาะ จะมีกำลังนะคะกายกำลังใจเนาะมามาร่วมงานนะคะประธานท่านรองประธานทอดผ้าป่าในวันพรุ่งนี้นะคะก็ลองดูนะคะว่าจะมาไหวไหมนะคะเนาะ ก็หวังว่าจะเจอกันนะคะพี่ปี <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วอะไรคะเอ่อ วันศุกร์เนาะวันศุกร์ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะเป็นวันพระด้วยซึ่งวันพระนี่ปกติศูนย์นนท์ของเราก็จะไม่พระท่านก็จะไม่ได้เดินบิณฑบาตนะคะก็คือตอนเช้าก็จะมีเจ้าภาพภัตตาหารก็คือ คุณกรณสาธิติปัญญาวงศ์คุณแม่ทวีนนท์เจริญนะคะครอบครัวพรอนันตกูลใช่ไหมคะครอบครัวคุณพัชนีคุณ นุจรีคุณนุจรีนคุณไพโรจน์สุตโตนะคะก็เป็นเจ้าภาพภัตตาหารมื้อเช้านะคะก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุแล้วก็ เจ้าภาพภัตตาหารเพลวันศุกร์และวันพระนะคะวันพระก็คืออนุโมทนาบุญกับคุณแม่อนงชินธนากรนะคะแล้วก็เจ้าภาพวันศุกร์ก็คือ กลุ่มนะคะ สองหมื่น ร้านสำเร็จนะคะหมู่คณะด็อกเตอร์ท่านดอกเตอร์เกษรนะคะคุณป้าสมบูรณ์นะคะ พี่ป้อมนิชาภาจงมีพรชัยและหมู่คณะนะคะสาธุก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะคะเห็นว่าเดือนหน้าท่านดรก็จองเป็นประธานผ้าป่านะคะในเดือนมิถุนายนนะคะสาธุนะ <laughs> ล่วงหน้าไว้นะดีใจนะ ล่วงหน้าไว้ดีใจมากนะคะตอนนี้อ๋อประธานผ้าป่าของเรายังขาดหนึ่งเดือนนะคะของปีสองห้าหกหกนี้ก็คือเดือนกันยายนนะคะยังขาดประธานทอดผ้าป่าอยู่นะคะก็สามารถจับจองมาได้นะคะเป็น เดือนเก้านะคะ ครบรอบเก้าปีศูนย์นนท์นะคะ <laughs> แล้วเห็นว่าจะทอดในวันที่เท่าไหร่สิบเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวต้อง confirm กับพระอาจารย์ก่อนนะคะ <laughs> ข้อมูลยังไม่แน่นหนานะคะโอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็เอาบุญทุกบุญมาฝากผู้มีทุกท่านนะคะก็ท่านใดยังไม่ทำทานนะคะรักรักษาศีลหรือยังนะคะเราก็ไปเอ่อ เอ่ออะไรนะสมาทานศีลเองได้นะคะแล้วก็ <laughs> นั่งสมาธิคืนนี้ก็อย่าลืมนั่งนะคะก็จะได้ครบสูตรนะคะทานศีลภาวนาเนาะ แล้วก็ส่งบุญให้กับ ญาตินะคะผู้เป็นที่รักผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะก็จะได้บุญในวันพระเนาะอย่างเต็มกำลังนั่นเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ อนุโมทนาบุญกับผู้เป็นทุกท่านนะคะสาธุ